ตอนนี้เราจะสำรวจ นะครับต่อจากบริษัทซีวินนะครับ เป็นช่วงกุดจิกโคกกรวดนะครับ ตอนนี้เปิดหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดูว่ามีความก้าวหน้าขนาดไหนนะครับ ส่วนที่เป็น ทางวิ่งรถไฟจะอยู่ด้านขวาของถนนตรงนี้นะครับ จะอยู่ชิดกับจะอยู่ใกล้กับ รถไฟทางคู่นะครับ รถไฟทางคู่ อยู่ด้านขวาของถนนที่วิ่งอยู่นี้ครับตรงนี้เป็นที่ส่งวัสดุอุปกรณ์ส่งกำลัง เข้ามานะครับ เพื่อสร้าง ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นเปิดหน้าดินเหมือนอิตาเลียนไทยนะครับที่ สีคิ้วนะครับช่วงสีคิ้วลำตะคองนะครับ ก็จะเห็นกองดิน เศษต้นไม้นะครับ เขาเปิดหน้าดินไว้นะครับ แต่ยัง ไม่ได้ทำอะไรมาก เป็นอันว่า ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับ ตรงนี้ จะไม่ถ่ายยาวๆนะครับเพราะว่า สภาพคงมันเหมือนกันนี่แหละนะครับ ก็จะให้ดูบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอ หน้างานนะครับกำลัง ขุดตักดินกันอยู่นะครับ คงเอาไปสร้างถนนตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะตามไปดูว่าไปได้ถึงไหนนะครับ ตอนนี้เขา ขุดดินกันอยู่ตรงนี้ คงเอาไปทำถนนด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็มาลุยหน้างานนะครับ รถไฟความเร็วสูงช่วง กุจิกโคกกรวดนะครับ
อืมแบบนี้
เขาตักมาเทตรงนี้เองนะครับ ทำถนน ก็ลุยเข้ามานะครับเพื่อพี่น้อง จะได้รู้ว่าเขาสร้างนะครับ
Okay. Yeah.
เขาสร้างกันนะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงนะไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเขาสร้าง เขาทำแต่ว่าก็ต้องดูสัญญาว่าเสร็จตอนไหนยังไงนะครับ ปี6970คงจะได้ใช้แล้วครับ ตรงนี้คือส่วนที่ จะวางรางรถไฟนะครับ อยู่เขต เทศบาลตำบลกุดจิกนะครับ ทำเสลี่ยมเลย เห็นไหมครับ คงใกล้ถึงสถานี รถไฟนะครับ ถ้าอยู่ทางด้านนี้ ไม่รู้เขาจะยกระดับสูงขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ ว่าเขาวางกันยังไงนะครับ คือแบบแปลนการก่อสร้างนี่ผมไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟกุดจิกนะครับ ดูแล้วก็เป็นสถานีเก่าแก่นะครับ ยาวนานเลยนะครับ เป็นสถานีเล็กๆนะครับ เป็นตำบลกุดจิกอยู่ตรงนี้ ก็คงอยู่ตามสภาพแหละครับ ทั่วๆไป ที่ซื้อตั๋วนะครับ นี่ก็ เป็นด้านนอกนะครับ มองไปไกลเลย ด้านที่มองไปนี่คือไปสูงเนินนะครับ ส่วนโคกกรวดนะครับ ผมจะแพนกลับนะครับ โคกกรวดไปด้านนี้นะครับ ตอนนี้ รถไฟเข้าสถานีกุดจิกนะครับ ยาวแล้วครับรถขนปูนขนเกลือนะครับ วิ่งไปฝั่งโคราชนะครับ มาไกลแล้วนะครับ โคกกรวดไม่ไกลแล้ว เห็น ถนนวงแหวนอยู่ด้านบนไหมครับ สาย290วงแหวนโคราชนะครับ ตอนนี้เราก็ จะผ่านตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะยก รถไฟความเร็วสูงมันจะยก ขึ้นสูงกว่า ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า วงแหวนก็ยกไปสูงแล้ว น่าจะยกสูงกว่านะครับ เดี๋ยวก็คอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เส้นเราสำรวจมาก็จะลอดตรงนี้นะครับ ลอดวงแหวนโคราชนะครับ เป็นไงครับสวยไหม เขียวขจีสุดลูกหูลูกตานะครับ หลายคนไม่มีโอกาสได้ดูอย่างนี้หรอกนะครับ สวยมากเลยนะครับ มีกระท่อมอยู่ นี่อยู่กับสไตล์คันทรีจริงๆนะครับ จะลงมาให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับร่องน้ำเห็นไหมครับ ร่องน้ำ เขาเตรียมวางท่อ รู้สึกว่าท่อมันจะเล็กไปหน่อยนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ด้านขวานี่ก็ เป็นทางน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู น้ำไหลรินน้ำเยอะนะครับตรงนี้ นะทำนาปีละ 2-3 ครั้งนู่นนะครับ น้ำมีตลอดปีนะครับแถวนี้ นะด้านขวามือก็ทางรถไฟนะครับ อยู่ในป่านะครับ มองแทบไม่เห็นรถไฟคงมุดป่านะครับ ไม่รู้อยากตัดกันบ้างเนาะ รถบด 11 ตันนะครับ เมื่อกี้วิ่งตามก้น เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็ สำหรับปาดถนนนะครับ ปาดให้มันเรียบนะครับ เครื่องมือก็ทันสมัยเป็นของอิตาเลียนไทยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ต้นคลิปเอ่ยชื่อบริษัท ที่ทำผิดนะครับ ผมคิดแล้วมันเป็นของอิตาเลียนนะครับ แต่ไปดูที่จดไว้ มันไม่ใช่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ของอิตาเลียนไทยนะครับ ต่อจากซีวินมานะครับ มาถึงโคกกรวดนะครับ มีแคมป์คนงานอยู่ที่หนองน้ำขุ่นนะครับ แคมป์ใหญ่เลยนะครับ ที่ผมเคยลงไปในคลิปก่อนๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มองเห็นสถานีรถไฟโคกกรวดอยู่ลิบๆนะครับ ด้านขวามือ ไม่รู้ว่าจุดเชื่อมต่อนะครับ ของโครงการต่อไปจะอยู่ ตรงไหนนะครับ น่าจะเลยสถานีไปนะครับ แต่ว่า ผมขออนุญาตรีวิวแค่ ถึงโคกกรวดนะครับ ถึงสถานีรถไฟโคกกรวด อาจจะเลยไปสักโล2โลนะครับ มองเห็นเขาเปิดถนนไปนะครับ ก็คงเป็นลักษณะสภาพของดินแบบนี้นะครับ คงไม่ดีกว่านี้แล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปนะครับสำหรับ ช่วง ซีวินมานะครับ มาถึงสถานีรถไฟโคกกรวด แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ